สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชมไปติดตามตัวเลขความฝันกับนายหญิงค่ะนายหญิงนี่ก็เป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะค่ะที่เพิ่นสิมาเว้าความฝันสู่ท่านผู้ชมฟังค่ะนายหญิงเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม ฝันดีนํฝันเป็นตาย้านนํค่ะนายหญิงเพิ่นฝันว่ามีผีหลอกเนาะค่ะ มีผีหลอกมายืนอยู่นอกมุ้งค่ะ อยู่ปลายตีนเพิ่นค่ะท่านผู้ชม อยู่ปลายตีนปลายเตียงเนาะค่ะ ยืนเฮ็ดข้างย่างหัวโบมี่ค่ะท่านผู้ชม มีตาโตจากมือเฮ็ดผายหญ้าอยู่เพิ่นว่าเป็นตาย่านคักเพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วนายหญิงก็ได้โตเลขมาฝากท่านผู้ชมนํค่ะ เลข3โตค่ะ แล้วเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดเนาะค่ะสาวนิ้งกับสิพาท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังความฝันของนายหญิงพร้อมๆกับสาวนิ้งค่ะ แต่ก่อนสิไปรับชมรับฟังความฝันของนายหญิง สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะเด้อค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลากับไปรับชมรับฟัง ความฝันของนายหญิงพร้อมๆกับสาวหนิงเลยค่ะไป สวัสดีค่ะนายหญิงค่ะ
สวัสดีครับนายยิ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็มีโอกาสเนาะค่ะได้มาติดตามตัวเลขความฝันกับนายหญิงเป็นครั้งแรกค่ะ ได้ยินข่าวว่านายหญิงฝันเป็นตาย้านว่าสั่นเมื่อคืนนี่ฝันจังไดนอเว้าสู่ฟังเลยค่ะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้นอนอยู่ก็ประมาณช่วงเที่ยงคืนนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ฝัน
ค่ะ
ความฝันนี่มันสิคือหลับๆตื่นๆมันคือเราฝัน
ค่ะ
สิว่าคือเราฝันก็บ่คือ
ค่ะ
คือเราความจริงก็บ่คือหั้นนะค่ะ
ค่ะ
ฝันว่าเห็นคือจั่งเป็นเงา
อืม
ผีเปรตยืนอยู่ปลายมุ้งปลายเตียงเราหั้นนะค่ะ
อยู่ปลายตีนบ่คะ
แม่นค่ะ
อืม
อยู่ปลายตีน ยืนอยู่มือกางบักใหญ่
เฮ็ดจั่งไดคะนายหญิง
กางคือแบบใบตาลน่ะนะค่ะแบบใหญ่
ค่ะเฮ็ดมือให้เบิ่งหน่อยค่ะ ขออนุญาตเนาะค่ะ
เขานี่
ค่ะ
นี่นะค่ะเขายืนจากมือออกจั่งซี้นะค่ะบัดทีนี้มือปุ่มๆใหญ่ๆคือจั่งใบตาลเลยอะนะค่ะเพิ่นก็ยืนแนมอยู่
จากมือออกเนาะค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ยืนแนมเบิ่งสักพักรู้สึกย้านรู้สึกตื่น ก็เลยสะดุ้งขึ้น
เป็นแบบข้างย่างเลยบ่คะ
แม่นค่ะ แบบกางแขนกางขายืนเห็นช่วงไหล่นี่นะค่ะ กางแขนกางขาเบิ่ง หากบ่ได้เห็นช่วงหัวช่วงหน้าเพิ่น
แต่ แต่ช่วงหน้าบ่มีหัวว่าง่ายๆซะ
แม่นค่ะ
มีแต่แขน มีแต่ขา มีแต่ช่วงโตลงมา
แม่นค่ะ เห็นช่วงไหล่ช่วงมือมันก็สิจากมือใหญ่ว่าแม่นใบตาลใบลานนั่นล่ะค่ะ
อุ๊ย
ก็ทางนี้ก็คิดสะดุ้งตื่น
ค่ะ
สะดุ้งตื่นขึ้นมา ก็คิดตื่นคิดย้านนั่นนะค่ะ
ค่ะ
ก็แนมไฟหา มันแม่นอีหลีหรือแม่นความฝัน
อืม แง่งไฟหา
แม่นค่ะ
อืม
บัดทีนี้ก็ว่าบ่มีหยังก็เลยนอนต่อ
ค่ะ
บัดทีนี้นอนต่อจั่งใด เดิกๆดื่นๆ ตี 1ตี 2มาฝันอีก
อืม
เป็นคือแบบเก่าอะนะค่ะ เป็นคือแบบหลับๆตื่นๆ
ค่ะ
จะหลับก็บ่แม่น จะแม่นความจริงก็บ่ชัวร์จั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ
ว่ามีผู้เฒ่ามานั่งแนม แนมรอบนี้อยู่ในมุ้งเลยค่ะ
เข้ามาในมุ้งเลย
แม่นค่ะ เขามานั่งแนมจ้องเราเห็นอยู่ช่วงครึ่งโตนี่นะค่ะ
อืม
ช่วงครึ่งโตขึ้นมาหน้า
ค่ะ แล้วจำได้บ่น่ะจำน่ะ
ทรง จำหน้าเพิ่นบ่ได้แต่ว่ารู้สึกว่าเพิ่นหน้าตาเพิ่นคือจั่งเพิ่นเครียดให้เราหั้นนะค่ะ
อืม
ครับ แล้วผู้เฒ่านี่ เป็นผมขาวเป็นหรือผมดำครับผม
ผม ขาวขาวขาวแซมดำน่ะค่ะบ่ได้ว่าขาวเบิดหัวนะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
เพิ่นก็นั่งแนมนั่งแนม สักพักพู้นล่ะค่ะ ทางนี้ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีก
ค่ะ
สะดุ้งตื่นขึ้นมายามดึก ก็ว่า หือ มันคือเป็นจั่งซี้น้อบ่เคยฝันบ่เคยหยังเกี่ยวกับไผจั่งซี้หั้นนะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยนั่งนั่งคิดคราวหนึ่งสะดุ้งตื่นแล้วนั่นนะค่ะก็เลยนั่งคิดคราวหนึ่งเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภบ่หรือว่าเพิ่นมาหยังจั่งซี้นะค่ะ
ค่ะ ค่ะ แล้วคนที่เขาไปนั่งในมุ้งน่ะที่ว่าเห็นเป็นสิว่าคนก็บ่แม่นสิว่าผีก็บ่แม่น เขาไปนั่งในมุ้งนี่ นั่งอยู่หม้องใดของน้าหญิงคะ
นั่งอยู่ปลายเข่าเรานี่นะค่ะซื่อๆเข่าซื่อๆบ่ได้ว่าปลายตีนแม่นค่ะอยู่ขาเข่า
ซื่อขาเข่า อยู่ซื่อขาเข่า แต่ว่าก็แนมเห็นเป็นคลับคล้ายคลับคลาเป็นคือคนแนม
แนม แม่นค่ะคือจั่งเพิ่นนั่งจ้องเราเลยนี่ล่ะค่ะ
แต่ว่าเห็นเป็นโตอยู่แม่นบ่คะ
เห็นเป็นโตค่ะ แต่ว่าบ่ได้เต็มโตเดะค่ะ ช่วงครึ่งโต
อ
ครับ
ครึ่งโตคนขึ้นมานั่นนะค่ะ
ืมเว้าเป็นตาขนคิงลุกแท้
คล้ายๆกับคือจังมานั่งทับขาเฮาไว้นี่แม่นบ่ครับ
ก็เลย
บ่
ช่วง
นั่งทางข้างเรานี่นะ
โอ้นั่ง
นั่งทาง
ค่ะบ่ไ
ทั้งข้างบ่ได้
ข้าง
ด้ทับบ่ได้หยังเราดอก
นั่งทั้งขาเนาะครับเนาะ
อื
ค่ะแต่
คือจังมา
ม
ว่านั่งแนมเรา
ครับคือจังมานั่งเฮานอนอยู่มานั่งทั้งข้าง
อืม
แม่นค่ะคัน
เฮาแล้วก็แนมเฮาจังซี่บ่ครับ
คือจั่งผู้เฒ่ามาเยี่ยมเด็กน้อยไปจั่งซั้น
อ
อืมครับ
นะค่ะคือจั่งผู้เฒ่าเพิ่นมาเยี่ยมมาส่องเบิ่งเราจั่ง
ืม
ครับ
ซี้นะ
แต่ว่าหั้นเข้าไปในมุ้งเลย
แม่นค่ะก็นั่งนั่งส่องเราในมุ้ง
อืม
ครับ
ค่ะแล้วรอบแรกนี่เข้ามุ้งบ่ได้แม่นบ่
แม่นค่ะรอบแรกนี่เพิ่นบ่ได้อยู่ในมุ้งเพิ่นอยู่นอกมุ้งอยู่ปลายตีนเรานั่นนะค่ะ
ค่ะ
ครับ
อืม เป็นเฮ็ดข้างย่างเลย
แม่นค่ะ
ดำปึ๊ดเลย
แม่นค่ะ
อืมแต่ว่าฝันในคืนเดียวกันแม่นบ่คะ
ก็ แม่นค่ะ
อุ๊ย
สะดุ้งตื่นขึ้นมารอบแรกแล้วก็ว่าบ่มีหยังรอบสองก็มาฝันอีก
ฝัน ครับ
อืม
คือฝัน คืนเดียวสองรอบ
แม่นค่ะ
อืม แต่ว่าแนวนี้น่ะ ก็ถ้าแม่นอันนี้ก็นายหญิงก็ไปใส่บาตรในเด้อค่ะเด้อไปใส่บาตรไปทำบุญกรวดน้ำให้
ค่ะ ค่ะ
เทื่อเพิ่นแบบมาขอส่วนบุญเนาะ
ครับ
เว้าถึง
อืมค่ะ
จังสิเป็นสิริมงคลกับเจ้าของนะ
ครับ
อันถ้าตีเป็นตัวเลขล่ะคะ
ก็ทางนี้ว่าสิเอาเลขที่บ้านติล่ะค่ะ
เอาเลขที่บ้าน
แม่นค่ะ
บ้านเลขที่เท่าไหร่คะจำได้บ่
บ้านเลขที่163ค่ะ
163
163เนาะค่ะ
ค่ะ สองตัวนี่ก็คิดว่าสิเอาอายุเจ้าของหั้นนะค่ะ เพิ่นมาแนมเราจั่งซี้นะ
ครับ
ค่ะค่ะอายุนายหญิงจักปีคะ
ค่ะ 30ค่ะ
30 ปีเนาะค่ะอายุนายหญิงถ้าตีจากแนวอื่นก็ให้ท่านผู้ชมตีเอาเนาะค่ะแต่นี่เจ้าของฝันเพิ่นฝันแบบนี้
ค่ะ
ครับ
เพิ่นก็สิตีจากบ้านอีกที่เพราะว่าเกิดเหตุอยู่บ้านเพิ่นเนาะค่ะเพิ่นนอนอยู่บ้านเพิ่นแล้วเพิ่นฝันแบบนี้
ครับ
กับอายุของเพิ่นเพราะว่าคนที่ไปนางจ้องเพิ่นนั่นจ้องเหมือนคนเขียดให้แม่นบ่
แม่นค่ะนั่งจ้องนั่งแนมคือจั่งเครียดให้เรานี่นะค่ะ
เหมือนคน
แล้วผู้เฒ่าที่ไปนั่งจ้องนี่เพิ่นบ่ได้เว้าเพิ่นบ่ได้ว่าหยังแม่นบ่ครับ
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้เว้าหยังค่ะ เพิ่นก็นั่งจ้องนั่งแนมเราทางข้างนี่ค่ะแม่นค่ะ
อืม นั่งแนมเราซื่อๆครับ
อุ้ยขนหัวลุก แอดขนหัวลุกค่ะท่านผู้ชมได้ยินเพิ่นเว้าแนวนี้ค่ะบ่าวทองพูนมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
แล้วตัวเลขนี้บ่ได้ตีเอาจากผู้เฒ่าที่มาเข้าฝันแล้วนั่งแนมเราบ่ครับ
บ่ค่ะบ่ค่ะ ตีเอาจากบ้านเลขที่กับ
ครับ
อายุเจ้าของค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะถ้าท่านผู้ชมเนาะค่ะต้องการตีแตกต่างจากหน้าหญิงเนาะค่ะก็สามารถตีได้ค่ะบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าแต่ละคนตีเลขบ่คือกันเนาะค่ะค่ะนายหญิงมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็บ่มีหยังค่ะ ก็อยากให้ฟัง
ค่ะ
อยากให้แปลเลขช่วยกันนั่นนะค่ะ
ครับ
ค่ะนี่ก็เป็นคลิปแรกของนายหญิงเนาะค่ะเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยอยากเว้าสู่ท่านผู้ชมฟังเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภนำกันเนาะค่ะให้ได้โชคใหญ่นำกันค่ะขอบคุณนายหญิงหลายๆเด้อค่ะที่บ่แพงตัวเลขค่ะขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่
ค่
ครับ ขอบคุณน้า
ะ ขอบคุ
ะ
หญิงครับ ขอบคุณ
ณค่ะ
ค่ะก็มาสรุปตัวเลขความฝันของนายหญิงค่ะเลข3โตค่ะที่นายหญิงให้มา163
ครับ
163เป็นบ้านเลขที่เนาะค่ะบ้านเลขที่ที่เพิ่นฝันเกี่ยวค่ะว่าผีหลอกมายืนอยู่นอกมุ้งเนาะค่ะหัวบ่มีมีแต่โตค่ะดำปึดเลยค่ะค่ะแล้วก็เลข2โตค่ะ3030เป็นเลขอายุเนาะค่ะเป็นเลขอายุของนายหญิงค่ะนายหญิงเพิ่นอายุ30ปีค่ะงวดวันที่16ตุลาคม2566ค่ะค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นแนวทางความฝันเนาะค่ะย้ำเนาะค่ะเป็นแนวทางความฝันของนายหญิงที่ให้กับท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะให้มีโชคมีลาภนำกันค่ะแต่ก็อย่าลืมตัดเลนเด้อค่ะท่านผู้ชมตัดไปตัดมากลับหน้ากลับหลังค่ะ16อาจสิเป็น19ก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมอาจสิเป็น19 3ก็ได้ค่ะท่านผู้ชม เพราะว่า6กับ9นี่เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะก็อย่าลืมกลับไปกลับมาตัดหน้าตัดหลังเด้อค่ะ ค่ะ ขอให้มีโชคใหญ่รางวัลใหญ่กับน้าหญิงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวหนิงก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชค มีลาภเฮงเฮงหมานหมานปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชม กดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ